ร้องหมดแล้ว
ไม่หลังไอแอร์ไซหมดแล้วอื้อหือโดนจนได้
ตรงไหนวะทันเดอร์
เฮ้ยมีคนมองทันชุบได้ใช่ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอเค ล่วง
อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
โอเคครับผมล่วง เรียบร้อย
ต้องซ้ำต้องซ้ำต้องซ้ำ ไม่มีไม่มี มาเช็คได้ไงอุ้ย
นู่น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  วิ่งเข้าควันมาแล้ววิ่งเข้าควันมาแล้ว
โอ้ยไม่มี ไม่มีสโมกว่ะ
โดนเกาะโดนเกาะโดนเกาะ
วิ่งมาแล้ว โอเคก่อแตก
อ่ายิงไปยิงไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันขาขวาให้ดูซ้ายเองเด้อ
วิ่งมาแล้วทันเดอร์ วิ่งโอ้โหย
ระวังระวังระวังล่างระวังล่างมอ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 ง
ฝั่งนู้นมีฝั่งนู้นมี
แรงว่ะ
เอ้ยมันมันขึ้นมันจะขึ้นเอามันจะขึ้นเอา
เก้าเก้าตรงนี้ตรงนี้ เรียกลงมาเรียกมา
โอเคโอเค
ลงหนึ่งลงหนึ่ง
น็อกตัวน็อกตัวน็อกตัว
สวยทันเดอร์ เหลืออีกตัวปะ
ตัวที่จะขึ้นไปลูดมีอีกสองมีอีกสองมีอีกสอง
ก่อแตก
น็อกสองน็อกสองน็อกสองขาดอีกหนึ่ง
โอ้โหเสียดายเวลานี้ไม่มีระเบิด
อุ้ย ตกไกลตกไกล
ล่วงหนึ่ง
ตัวไกลอยู่หน้าพี่
อุ้ยโอ้โหบนเนิน
เออไม่ได้ทัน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 
นี่นี่นี่หน้านี่หน้าพี่ ตัวสุดท้ายคอแตกแล้วคอแตกแล้วศพ
สวย สวยสวยสวย
ลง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 
ล่วงยัง ล่วงหรือตายโอเคทันเดอร์
อุ้ย สวย
พีเชียดมาว่ะ สวยโอ้โหพีเชียด
อุ้ย
ไอ้ยา
แล้วรอบนี้ไม่มี quest โปรด
ไม่มีใครบักเลยเว้ย
ดีเรามีไม่บักว่ะ
นี่แจ็คเป็นคาวบอยไหมเนี่ย
แจ็คไปกับบอย
ถึงแล้วเหรอ
อืมเอาเรื่องครับผม
อ่าบ้านเรามีบ้านเรามีตัวหนึ่ง เห็นตัวหนึ่งก็น่าจะตีหนึ่งอ่ะ
เห็นเมื่อกี้เห็นหายไปแล้ว
ไหน
ไหน อยู่ฝั่งนี้แหละมั้ง ปะไม่เห็นเหมือนกัน
ไม่มันเอามันขึ้นมันมันขึ้นปิงไปที่ทันปาด มีตัว
ใช่
ไม่ทันเห็น
เดียว ไม่ใช่สิมีตัวเดียวมันต้องไม่มีสิ
มันเขี้ยวมันว่ะ
มีมันต้องตาย เนี่ย
<laughs> เอาเรื่อง
ก็ไปทุบมันทำไมก๊อฟ
ทุก ไม่ใช่คนเดียวนะเมื่อกี้
เหรอ
นี่เงียบมันใจเนโฟครับมาแล้วครับ
เมื่อกี้กูเล่น เอ็ม โฟร์ พี่ก๊อฟนี่กูถึงกับต้อง ไปเอาปืนตัวเองมาเล่น
เข้ามาเลยทีเดียว
ไม่ดีใช่ไหมจะได้ไปจูนใหม่
เล็งไม่เป็นเลย
มัน ไม่ไม่กล้องมันเล็งยาก แบบว่าพอ
อ๋อ
พอยิงไกลๆมันไม่โดนไง
อ๋อ ไม่ชินใน
กล้อง
กล้องแบบนั้น
เออไม่ชินกล้องไอ้นั่น
ตัดคุณจุ่มตรงตลาดกันนะฮะ
อย่างเงี้ยผมกำลังงงอยู่ว่าทำไมกล้องทำไมมันขึ้นมันขึ้นสโคปช้า เดี๋ยว
อ๋อ
ซื้อปืนใหม่ดีไหมที่เกียจ
Bomb element. Do not let them acquire more components. Your team is in the safe zone.
ออกมันไปอยู่ปะวะ เออ เกีย
เดี๋ยวนะซื้อ perk ปุ๊บตังค์หมดเลย
<laughs> ปะโท
หึ
ยูบีมันไป
โธ
โอเคเราได้ เอ เค คู่ใจมาละ เอ เค ก็ได้วะ
อีกก็ได้วะ
เหมือนโดนบังคับอะ
อืม ไม่มีตังค์ครับจน
เอาเปล่าของพี่เปล่า
เนาะ
Be advised, Intel has located multiple strongholds.
เดี๋ยว เป็นหนี้ไม่ไม่ดี
ซื้อ เอ่อปืนที่มั่นใจมาเลยนะ
<laughs>
<chuckles> ปืนที่ใช่ปืนที่ชอบฮะ
ใช่เอาปืนที่มั่นใจมาเล่นดีกว่า
มันมันยังไงอะก้าวมันนิ่งปะนิ่งหรือว่าสายเวลายิงอะ เอ็ม โฟ ร์ อะ
Operators secured multiple bomb elements.
เอ็ม โฟร์ เหรอ
อ่า
ใกล้ๆโอเคอยู่แต่ถ้าแบบว่าไกลๆหน่อยอ่ะ
Secured a bomb element.
กลางกับไกลอ่ะ มันคุม
Do not let them acquire more.
เป้ายาก เพราะว่าเพราะว่ากล้องมันเล็งยากด้วยไง
อ๋อ
อื
อ่ะมีมีคนทดมีคนทดลองไงจะได้จะได้ไปจูนให้มันถูก
ม มีรถมามีรถมามีรถมารถมา
เฮ้ยรถมา หูรถมงกุฎด้วยนะ
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
จอดจอด
วิ่งเข้าบ้านมาแล้ว
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
มันมาเอาอันนั้นหรือเปล่ามาเอาอันเหมือนเดิมอ่ะ
แล้วมันทางลงอยู่ไหนวะไอ้ตรงนี้
อือหือ เร็ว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 
โอ้โห
Enemy operators need
ข้างในสองตัวเลย
to arm the bomb.
เขาอยู่กันเต็มนั่นเลยเหรอ
สามครับผมข้างใน
โอ้โหหัว
เอ้าเดี๋ยวนะแล้วเข้าเข้าไปให้เขายิงทีละตัวสองตัว
โอ้โหโหโหกันผมผมอยู่
เอ้ยมันไม่ระเบิดเลยเหรอวะยิงใกล้ๆไม่ไม่ระเบิด
อื
โอเค
มรถ
รู้งี้กูถือปืนที่กูถนัดเข้าไปดีกว่า
<laughs> โอ้โหมาเกิดอะไรตรงนี้วะเนี่ย
มันมีไอ้นั่นไง
ก็แค่เอสไอ
quest มันอะ
ไอ้ของที่เออ quest ที่มันจะมาเก็บ
เอสผมด้วย
เหลือใครเหลือ
ไม่เหลือละ
ลีลาเรา
ไม่เหลือละครบละ
เอาเรื่องครับผม
airdrop ตรงนี้นะ มั่นใจใน เอ็ม โฟร์ อีกแล้วผม
Gas is closing in.
ไปเอา airdrop ดีกว่า ให้มันจะเป็นปืนของเราแบบจริงๆ เมื่อกี้แม่งเป็นปืนของเราแบบครึ่งๆกลาง
โอ้
Your team has entered the safe zone.
ๆมาได้เลย
โลตัสไปเอามาแล้วบอก
เอามาแล้ว
ปืนของเราที่เป็นของเราจริงๆกระสุนกระสุนก็ไม่มีเลย
กระสุน
ฟาร์มกระสุนเอากระสุน
Enemy U A V active.
อืมดีนะมีโกด
ยู เอวี ยู เอ วี อีกแล้ว
เธอเธอไปไม่ลาสักคำ
ที่เล่นอ๋อใช่มีมีโค้ชอยู่แล้ว
ฉันไม่มีโกดอ่ะ
มันมันในในทีมต้องมีหน่อยพี่ไม่งั้นไม่ดี
อืม
เพราะว่าพอพอก็
เขา
ยู เอ วี อ่ะต้องจริงๆต้องแจ้งกันนะเพราะว่าบางทีคนใส่ perk Ghost มัน
เขาก็จะเห็นฉันวิ่งอยู่
มันไม่รู้อะ
ไม่มันมันได้ยินอยู่อย่างพี่อย่างพี่อย่างพี่ก็ได้ยินอยู่
คนเดียว
ไม่เป็นไร
ไม่บางทีผมไม่ได้ยินนะพี่ไอ้
คือฟังใหม่
เวลาเวลาโค้ชแจ้งเตือนอ่ะ
บั๊กอ่ะอาจจะบั๊กปะ
อาจจะบั๊กเสียงทับกันไงเสียงมันมีหลาย layer ไม่รู้ดีกว่าอยู่ใกล้ก๊อฟไม่ปลอดภัยเลย
Gas is moving in. New safe zone located.
ไปแล้ว
มามาออกเมืองมาออกเมือง
ไกลไหมเพื่อน
ไกลด้วยนะ
ไม่เท่าไหร่
เออไม่เท่าไหร่นี่หว่า
เอ้ยต้องไปยึดยึดตรงนี้ก่อน
จะไป จะไปยากหน่อย
ไป
Hostile U A V in the area.
ทันดูไว้นะ
ยู เอวี ก็ ยู เอวี
ยู เอ วี
ก็
ได้ยินไหมล่ะเมื่อกี้
ได้ยิน
อืม
นี่อยู่
ไม่เป็นตาได้ยินวะ
พี่ก็ได้ยินนะ thunderz
เฮ้ยทำไมตอนผมใช้มันไม่ได้ยินเลยวะ
บั๊กแหละ
เออ อาจจะอาจจะมาครั้งนั้นครั้งเดียวแล้วจำฝังใจหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ะเฮ้ยมีคนโดดมา
เราเอง
ไม่ไม่ไม่มันโดดตรงนี้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นไกล
มีคนซื้อนี่มีคนซื้อไปนี่ไม่อร่อย
You've got gas moving in.
ๆใช่ใช่มีคนซื้อตรงนี้
Some of your team is still outside the safe zone.
เชี่ยไม่ค่อยมีเกาะเลยว่ะ
เออเราเรามีสำรองชุดหนึ่งเงิน กัน
Enemy U A V active.
ยูเอ
ยู เอ วีอีกละ
วี
เคาน์เตอร์เลยไหมอย่างดีกว่าเดี๋ยวเขารู้
เอาไปใช้ตอนบวกเลย
ยูอีวีเยอะกันเนาะ
ใช้ตอนบวกเลย
ข้างล่างเหรอ
สองร้อยเมตร
โอ้โหใกล้ๆก็มีนี่หว่า thunderz
เมีย
นี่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 
ยิงเลยเห็นเห็นก็ยิงเลย
นี่ไงมันเปิดไอ้นั่นนี่
สองร้อยเมตรเอ้ยเดี๋ยวอ๋ออะไร
โดน ไหม้ไปแล้ว เข้าบ้านมาแล้ว
มันเปิดไอ้เนี่ยมันเปิดไอ้ ยู เอ วี
โอ้โหเปลี่ยนแม็ก เสียดายมาก
เราจะไปไหนเราจะเลาะเลาะซ้ายใช่ปะ
สองตัวเลย
โอ้กระโดดออกไม่ได้โอ้เสียงขนาดเก็บเสียงนะเสียงอย่างเสียงอย่าง
โอ้โห เฮ้ยเขาแบบ
ไม่ไม่ไอ้
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างหลังข้างหน้านั่นแหละมีตัวข้างหลังอยู่
ไอ้ตี้นิวเคลียร์กำลังมานะกำลังเข้ามาในวง
ยิงอะไรกันครับ
เขาบวกกันอะ
วิ่งให้หน่อยดิทันที่ซื้อเหรอ
นี่ครับผม
ไอ้ก๊อปสีสีเหลือง
เฮ้ยมีโดดมีโดดข้างหลัง
Friendly mortar strike inbound.
จะตรงซื้อเกิดระวัง
Enemy U A V overhead.
เสียงรถ
อืมรถมาปะ
รถมาจากฝั่งนู้น
รถที่ซื้อไหม
ใช่
ซื้อ
Friendly mortar strike on the way.
ลงหนึ่ง
อ้าวตี้นั้นแตกไปละตี้ตี้ระเบิด
อืมมอต้า
Hostile U A V in the area.
ใช้ทำไม
ยู วี อะ
นู่น
ระวังตีตีตีข้างหลังครับพี่ก้าว ระวัง
Enemy U A V overhead.
ก้าวมาข้างหน้าหน่อยไหม
มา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 
Friendly counter U A V is on station.
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันได้ยินเสียงตีน
ถอยมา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 ที่จริงก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรหลบนะ
ที่อยู่ข้างบนข้างหลังนะบนหลังคาข้างหลังเลย
เซนเซระวังระวังทางนี้เข้า
ข้างข้างบนยิงกันข้างบนยิงกัน
ระวังทางที่ซื้ออะทางที่ซื้อ
โอเคตรงนู้นเต็มเลยข้างหน้าเราเต็มเลยโรงงานเนี่ย
เอ๊ะ ไอ้ข้างไอ้
ยังไงจะขึ้นจะ
You've got
ลง
ขึ้นยังไง
gas inbound.
วงมา
Safe zone relocated.
ไปตรงนี้ไหม
Hostile U A V in the area.
โอ้โห ยู เอ วี เยอะจริง
Enemy U A V active.
โหดเยอะ
เคาน์เตอร์ยิง
Supply crates are restocked.
โอ้โห
Advise you load up now.
เราเลาะเลาะขวาไปเหรอหรือไง
ล็อกขวาล็อกขวาทางโลตัสไอ้บนบนเขาได้อยู่
โอเค มา ตามมาแล้วนะ
ไอ้เหยียบกิ่งไม้ไม่รู้ดังแปะ
เอ้ยใครยิงมาวะ
ใช่ไหมถึงแปะนี่ไง
อืม
มีมีกล่องกระสุนนะครับ
บนเขาอ่ะบนเขาเรามีนะบนเขาตรงเนี้ย
น่าจะมีอยู่แต่เสียวข้างหลังด้วยนี่แหละ
ยึดบ้านหลังนี้ไว้
เออเดี๋ยวค่อยเข้า
I have medical.
เอาเอาที่ชุบหน่อยมาเอาที่ชุบอันนึง
Marking self-revive.
มาเลยตาตาถอยมาตาถอยมาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไปตรงนู้น
เอาหลังนี้อ่ะอยู่หลังนี้อ่ะ
Advise you move to the safe zone now.
โอเค ดนตรีอันนี้มา
เอา
late game แล้ว
หลังนี้เหรอ
ไม่จริงเราต้องไปข้างหน้าหน่อยอะ
ไปข้างหน้าไหนมันพุ่งเข้าไซต์ไม่ทันเดี๋ยวพุ่งไม่ใช่
เออเราต้องไปอีกเราต้องไปอีก
ไปอีกหลังนึงโลตัสไปอีกหลังนึง
พุ่งเข้าไซต์ พุ่งเข้า safe zone ไม่ทันตอนตอนวงบีบ
ไม่มีไม่มีนั่นด้วยไม่มีไอ้หน้ากากด้วยเนี่ย
อืม เอาเอาแค่ว่าอยู่ถึงบีบ
โอเคเราเข้าแล้ว เหลือเข้าบ้าน
ขอขยับไปอีกหลังนึง
Got one sighted here.
อยู่ข้างบน
หมดวะ
ทำจริงปะ
ยิงยิงยิง
ยิงไปแล้วยิงไปแล้วยิงเสียงลั่นไปแล้ว
ไม่ได้วะ
นู่นซ้ายด้วย
บนเขาเหรอ
อืม
หลังเข้าเปล่าฝั่งนู้นน่ะ
โอ้โดนเยอะ
หลังหลังหลังยิงกดไว้ยิงกดไว้ยิงกดไว้มันมันอยู่นอกวงอยู่นอกวง
เห็นแล้ว
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
Enemies deployed a counter U A V.
สวยทันเดอร์
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนโดนโดน
ลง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 
โอ้ย
โดนโดนโดน ซ้าย
สวยทันเดอร์ อยู่หลังนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่หลังนั้นได้ ตาตาถอยมา
แป๊บนึงโดนโดนไอ้นี่อยู่โดนสไตล์อยู่
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วมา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 
ร้องหมดแล้ว
ไม่ หลังไอแอร์ไซหมดแล้ว อือหือโดนจนได้
ตรงไหนวะทันเดอร์
เฮ้ยมีคนมองทันชุบได้ใช่ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอเค ล่วง
Friendly counter U A V is online.
นี่บนนี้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 
เอ่อ
บนเขาบนเขา
นี่ไงข้างหลัง
เขามีบนเขา
โอเคโดนแฟดแล้วสวยทันเดอร์
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
โอ้โหระเบิดมีประโยชน์ไว้เฮ้ย
อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
โอเคครับผมร่วง เรียบร้อย
ต้องซ้ำต้องซ้ำต้องซ้ำ
หมดยังวะ
หมดน่าจะหมดแล้วน่าจะหมดแล้ว
อยู่นี่มีอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ไม่ยังยังไม่ไหวยังไม่ไหว
เออ โอ้แต่ ระเบิดหมดแล้วอ่ะดูดูระเบิดที่ตัวมันก่อน
ไม่ไม่โอ้มีเติมเติมกระสุนอยู่
แม่งไม่มีไม่เล่นระเบิดกันเลยเหรอ โอเค
โยนไปหมดแล้วหรือเปล่า
กำลังเข้าวงไป ใครเคาะ
เอ้ยตรงนี้ตรงนี้มีระเบิด
ใช่ใช่เมื่อกี้มีตัวหนึ่งยิงไปไม่ตาย
Gas is moving.
หลังเราเคลียร์ใช่ปะ
หลังเราเคลียร์เคลียร์ น่ายิงกันตรงนี้
Only twenty-five remain.
เจอไหมเจอไหม
Move to the safe zone.
เชี่ยโอ้ไม่มีที่หลบเลยว่ะแถวเนี้ย
โล่งจัดเลย เข้าบ้านแล้วทันเดอร์ ลงมาแล้ว
บ้านมันก็ไม่ได้อยู่ในวงนะ
โอ้ไม่ไม่ไม่
เกาะแตก
เราข้ามไปอยู่ฝั่งนู้นเลยไหมล่ะฝั่งนู้นน่ะมีบ้านหลบอยู่
หูยโดนอะไรวะ
อะไรวะ
ไป วิ่งแล้วฮะ
ฝั่งนู้นก็บวกกันอยู่ นี่ไหมนี่ไหมโกดังโกดังให้จะดีสุด
ได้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 ไปไป
ไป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  สุดยอดเก้า scavenger นี่หว่ารอบนี้
Counter U A V is active.
โอ้โหรถไฟ
แต่ฝั่งนู้นมีนะอีกฝั่งถนนอะอีกฝั่งสถานีรถไฟ
เฮ้ยเราเราอยู่เขานี่ดีกว่าพี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอเค รู้เรื่อง
เออตรงเนี้ย
ข้างบนเลยข้างบนเลยดีกว่า
ตรงตรงพี่ก็เล่นได้นะตรงพี่ก็เล่นได้
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คเช็คหลังเช็คหลัง
พี่ใช้สไน
ถ้าถ้ามี snipe อ่ะถ้ามี
เช็คหลัง
snipe อ่ะอยู่ตรงเนี้ยเล่นได้เพราะข้างบนมันเปิดไปไม่มีที่หลบ
เช็ค
แล้วไอ้ตี้เมื่อกี้ที่มันที่เราปะท้ามันอ่ะทัน
ไม่มีไม่มี มาเช็คได้ไงอุ้ย
นู่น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  วิ่งเข้าควันมาแล้ววิ่งเข้าควันมาแล้ว
โอ้ยไม่มี ไม่มีสโมกว่ะ
โดนเกาะโดนเกาะโดนเกาะ
วิ่งมาแล้ว โอเคเกาะแตก
อ่ายิงไปยิงไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันขาขวาให้ดูซ้ายเองเด้อ
วิ่งมาแล้ว thunderz วิ่งโอ้โหย
ระวังระวังระวังข้างล่างระวังล่างมอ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 ง
ฝั่งนู้นมีฝั่งนู้นมี
แรงว่ะ
เอ้ยมันมันขึ้นมันจะขึ้นเอามันจะขึ้นเอา
เก้าเก้าตรงนี้ตรงนี้
Advise you move to the safe zone now.
เรียกลงมาเรียกมา
โอเคโอเค
ลงหนึ่งลงหนึ่ง
น็อกตัวน็อกตัวน็อกตัว
สวย thunderz เหลืออีกตัวปะ
ตัวที่จะขึ้นไปรูดมีอีกสองมีอีกสองมีอีกสอง
ก่อแตก
น็อกสองน็อกสองน็อกสองขาดอีกหนึ่ง
โอ้โหเสียดายเวลานี้ไม่มีระเบิด
ตึกไรตึกไร
ล่วงหนึ่ง
ตัวไกลอยู่หน้าพี่
อุ้ยโอ้โหบนเนิน
เออไม่ได้ทัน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 
นี่นี่นี่หน้านี่หน้าพี่ ตัวสุดท้ายคอแตกแล้วคอแตกแล้วเหลือศพ
สวย สวยสวยสวย
ลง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 
ล่วงยัง ล่วงหรือตายโอเค thunderz
อุ้ย
Enemy precision airstrike. Find cover.
พีเชียดมาว่ะ สวยโอ้โหพีเชียด
โอ้
อุ้ย
ยเครียด
เอ้ยโดนพิเชียส
โอ้
Next time.
บ้าจริง
ฝั่งนู้นมันที่หลบเยอะไง
โอ้โห เสียดายกำลังสวยเลย
กำลังยิงมันๆเลย
แล้วเราแบบวิ่งลงมาบางที่อย่างโล่ง
วอมาแล้วด้วยโอ้โห
โอ้โห เสียดายว่ะ อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยทำไมกล้องบั๊กวะ
กองบัก ปืนบักด้วยปืนแม่งทับกันสองปืน
<laughs> จะบั๊กเยอะไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเช็คปืน
อันนี้อะไรวะเช็คปืนนี่ตำแหน่งอะไรวะไม่เคยเห็น
Reloader อะ <laughs>
ยิงกระสุนยิงกระสุนเยอะสุดว่ะ
อ๋อ
อู้เสียดาย
Give it to me like.